ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน เอาเลยครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล่องสกิน Ultimate นะครับดูซิว่ากล่องนี้คุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่ วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะฮะ ตอนอื่นนะทุกคนไม่เคยเห็นนะครับว่ากล่องสกิน Ultimate เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ มันจะมีด้านบนหน้าโรงกิจกรรมหน้าคำว่าหน้าโรงกิจกรรมนะมันจะมีป้ายอยู่นะครับ เรานะครับก็เลื่อนหานะครับ มันจะมีกล่องสกิน Ultimate นะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คูปองแล้วก็กดเข้าไปนะครับ หรือว่าถ้าใครนะครับที่เกียจมาตรงนี้นะครับ ก็ไปที่ร้านค้านะฮะ หลังจากนั้นนะครับมันจะอยู่หน้าแรกเลยนะหน้าแนะนำเห็นไหมกล่องสกิน Ultimate นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สอง ที่นะ โดยรูปแบบของกิจกรรมนั้นจะเป็นรูปแบบของการเปิด หนึ่ง สกินนะครับแล้วมันจะสุ่ม หนึ่ง สกิน มันจะเปิด หนึ่ง กล่องแล้วมันจะสุ่ม หนึ่ง สกินมาให้เรานะครับ สกินที่คุณยังไม่มีนะ โดยมันไม่จำกัดเลยนะครับ ว่าคุณจะสามารถซื้อกี่สกินก็ได้นั่นเองนะครับ โดยถ้าสมมติคุณเหมาเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบสอง สิบสอง แปด เก้าสิบหก สิบสอง เจ็ด สิบสอง ห้า สิบสอง หก เจ็ด แปด เก้าสิบหก อ่า ประมาณหมื่นคูปองนั่นเองนะครับ สมมติคุณเหมาแบบหมดตู้เลย เอาทุกสกินเนี่ยหมื่นคูปองคุ้มไหม ถามใจตัวเองดูแล้วกันนะครับ แล้วถามว่าไอ้กล่องเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่าเหรอพี่น่าเติมไหมนะฮะ ผมให้มองอย่างนี้ดีกว่านะครับ ไอ้กิจกรรมเนี่ยคือมันคุ้มอยู่แล้วนะครับ แต่จะให้คุ้มยิ่งกว่าอีก ยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ย มันต้องได้สกินนี้ สกินนี้มาใหม่นะครับ แล้วก็สกินนี้ผมมาแล้วผมว่าไม่สวยนะครับ เนี่ยมีสกินนี้สวย อันนี้สวย อันนี้สวย สาม สี่สวย ห้า สวย ก็จะมาเนี้ยที่สวยนะครับ จะมีทั้งหมด ห้า สกินสำหรับผมนะ ไออันอื่นเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ โดยมันมีทั้งหมด สิบสอง สกินนะครับ คิดเป็น สอง กว่านะครับ โอกาสออกเนี่ยประมาณ หนึ่งต่อสอง ถึง หนึ่งต่อสาม เลยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณยิ่งมีสกินพวกที่มันไม่ค่อยสวยสกินเนี่ย สกินเก่าๆเนี่ย ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่นะครับ ยิ่งคุ้มนั่นเองนะครับ โดยสกินที่สมมติคุณได้สกินเนี่ยสวยแน่คุ้มแน่นอนนะครับ คุ้มแน่นอนพวกเนี้ย โอเค ก็จะวันนี้สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไม่ได้มาเติมนะ แต่ว่าบอกก็เฉยนะครับว่ายิ่งสกินใหม่ ถ้าคุณได้สกินใหม่คุณคุ้มอยู่แล้วนะ ฉะนั้นถ้าคุณยิ่งมีสกินเก่าเนี่ย คุณก็ควรจะเติมนะ แต่ว่าสำหรับใครนะครับที่แบบว่าจะเติมครั้งแรกของผมเนี่ย ผมก็อยากให้ทุกคนคิดเยอะๆนะ เพราะว่าถ้าคนได้สกินพวกเนี้ย สกินเก่าเนี่ย มันก็จะไม่คุ้มเลยนะ โดยสกินเก่าๆเนี่ย เอฟเฟกต์สกิล เอฟเฟกต์สกินเนี่ยต่างๆนานาเนี่ย มันไม่สวยเลยนะ มันไม่ มัน มันก็ไม่ใช่ไม่สวยหรอก แต่ว่ามันดูเก่าแล้วไง มันดูไม่แบบว่าไม่เป็นที่นิยมนะ เนี่ย อย่างเช่นสกินพวกออกมาใหม่เนี่ย ถ้าจะได้เป็นไวเลสเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ทุกคนสามารถปิดไปได้เลยนะ ปิดไปได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะทำให้มันครบแปดนาทีนั่นเองนะ วันนี้ ทุกคนสามารถปิดไปได้เลยเลยครับ แหม โดยวันนี้เราก็จะเล่นตัวเดิม ขอฟอร์เรนไปคนกันเองนะ ขอฟอร์เรนได้ไหม โอ้โหเสร็จแพ้ทาง ไอ้นี่กูแพ้ทางไม่ใช่หรือไงกันเราเนี่ย อืม แพ้ทางแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิ้นแรกออกอันนี้ก่อน ถ้าออกเกาะสู้ได้ ออกเกาะหมดเลย ให้เราหลุดพ้นจากคอมโบแรกเขาได้ครับ ต้นเกมสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ ถ้าเขาออกจะโดดนำอ่าโอเค เสร็จกูทีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครึ่งหลอดครับ แลกกันไป โอ้โห โดนนี่กู สวยจัดจังหวะนี้ กลับเลยครับ อุ้ย มีคนตามมาหนึ่งคน ขอบคุณนะ ขอบคุณในเลเวลสองจ้ะ เพราะว่าเราสู้ สู้ไม่ได้แล้วจังหวะนี้ แล้วเขาก็ออกกรอบกันเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่มันออกมายื้อแข่งกัน แข่งกันยื้อนะครับ โดยเขาเนี่ย เขาโดนเกาะเราทีเดียวเนี่ย เราก็แทบตายแล้วนะ ลากเลือดแล้วครับ ตัวนี้เรียกว่าแพ้ทางจัด โจ๊กเกอร์ที่ชนะหลายตัวนะ โอ้ย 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 โอ้โห ยับเลยกู โดนนวดกระจุยครับ ถ้าเขาจบเร็วเนี่ยเขาก็จะชนะไปเลยนะ จริงนะ ไม่โม้ เขาจบเร็วเขาก็ชนะไปเลยครับ เราต้องใช้เลทใช้เวลานิดนึงนะ โอเค หนีเลยครับ ป้องกันนะ ถ้าเรามีพวกเกาะเนี่ย ไอ้ฟอสอะไรวะ เราชิวอัพลอสเนี่ย เราสามารถบวกได้เลยนะ ตัวนี้ต้องคีบก่อนครับ เน้นคีบก่อน เน้นคีบก่อนครับ ตัวเราแพ้ทางนะ อย่าไปเปรี้ยวเยอะนะฮะ ต้องรีบได้เกาะเร็วๆนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย จะสู้ไม่ได้เลย เขาเขารีบจบป้อมละ เนี่ย ได้ในเพจละ เราบวกเลย เราจะไม่ยอมโดนรังแกอีกต่อไป โอ้โห ไอเวนี่ ก่อมันเด้งอย่างนานนะ ต้องรอก่อนนะ เซ็งแป๊ดเลย มันออกโจมตีแล้วนะ เราออกเกาะยื้อไปเลยครับ ออกอะไรก็ได้ เกาะอะไรก็ได้ ออกมาให้หมด ออกมาได้หลายอันนะ ออกมาให้หมดเลยจังหวะนี้ รอให้เขากด skill สองนะ ตัวมันชนะทางเห็นเห็นครับ ทำไมก็ได้เขาเกิด skill สองนะ นี่ไง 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 โอ้โห เวยเอ้ย ชนะไปเลยไหมโธ ชนะไปเลยไหมฮึ ชนะไปเลยไป สู้ไปได้เว้ย ชนะไปเลย ตีป้อมมาชนะไปเลยครับ เราไม่รู้จะเถียงอะไรละจังหวะนี้ ไม่รู้จะเถียงอะไรเลยครับจังหวะนี้ นี่ไงระเบิดไป จะไม่เจ็บก็เถอะ พอได้เถียงอยู่นะจังหวะนี้ กาเถียงเถียงยาวๆครับ กาเถียงเถียงโอ้โหดูดิ ไม่ไหวนะ เอาอะไรไปไหววะ <laughs> ไม่มีคำว่าไหวในหัวเลยครับตอนนี้ เอาอะไรมาไหวก่อน ทำไมก็ไม่ชนะครับ ต้องยอมนะ ส่ง เอาดิ ตีกูสิ ตัวแพ้ทางครับมันไม่ชนะนะครับ เอาจริงสู้ไม่ได้นะ โจ๊กเกอร์มันชนะทางอยู่แล้ว แล้วอีกตาเราจะได้ครบแปดนาที ถ้าเป็นพวกฟอร์เรนเนี้ยเราพอเถียงได้นะ อันนี้ไม่สู้ไม่ได้จริงนะ แพ้ทาง ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ อย่างน้อยก็ไม่ได้ไม่เสียนะ อย่างน้อยเราก็ ไม่ตายเนี่ย ยังประคองได้อยู่ อาจจะเพลอไม่กินไม่นอน เราก็แทงไป เฟนเนกแคป ต่อไป ต่อไป อยากชนะจริงๆก็โอเมน โอเมนเฟนิกนะ โอเมนก็ชนะทางพวก carry นะ ส่วนเฟนิกเนี่ยก็ชนะทาง fighter โอ้ย มาบอพอได้ถูได้ไถอยู่ด้วยไฮเตนี่ พอได้อยู่นะครับ มาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่า นี่คือวัดกึ่นเลยนะ วัดกึ่นเลย ฟิกเกอร์เหมือนกันด้วย ออกเป็นวอลบูสแล้วกันนะ จะได้เก็บ stack เร็วๆ ตึ้ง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  มาถ้าตานี้แพ้คือครบ ครบพอดีนะ ปลายยาแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง นี่ละ เล่นก่อน เจ็บก่อนครับ ให้กลับบ้านไปก่อนเลย กลับมาเร็วจัง ไม่ได้กลับเหรอ เขาไม่ได้กลับบ้านนะ จังหวะนี้ แต่เราต้องรีบเคลียร์คลิปนะครับ นี่ ไล่ไป skill ไล่ไปจังหวะนี้ เราสี่ก่อนเราก็เล่นได้นะจริง
ทำอะไรอ่ะ ตีสดเด้ออย่าเด้อบาทนี้ตีสดเด้อ flicker ออกเลยครับกับ flicker เข้าแล้วก็ flicker ออกแค่นั้นแหละ ก็อย่ามาเจาะใจให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ จะเปลี่ยนมาแจ๊ะโจ๊ะอะไร อืมอืม ให้เขาเจ็บก่อนนะให้ไม่เสียเลือดเขาเอาเลือดก็ดีครับ มาดีมาดีเราต้องทำไงก็ได้เราถึงในที่สุดครับ เขาได้ไปละ แล้วเราก็ไล่เขาได้ครับ จะลองเหรอหืมหืมหืม หืมตายอย่างเดียวจังหวะนี้ มาจังหวะนี้มาคลิปมาเลยจ้าคลิปมาเลยจ้า เข้าป้อมไปเลยจ้าเข้าป้อมไปเลยจ้าไปครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอุ้ยอุ้ยแรงแรงนะแรงนะแรงนะ แรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย โหแรงเกินไปเปล่า กลับบ้านครับรีรี restart อีกทีได้ไหมอย่างน้อยก็อย่าตายนะให้เขาเหลาป้อมไปครับ ถ้าเราไม่ตายเนี่ยเราก็จะโดนประมาณครึ่งหลอดนะแต่เขาน่าจะโดนไปเยอะละ ให้เราไปเลยครับไม่ต้องกลัว เขาตีป้อมเดียวกว่าอยู่แล้วครับ restart ได้ครับช่วงนี้ รอเขาหนึ่งนะเขาหนึ่งเมื่อไหร่ใส่ทันทีอุ้ยหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว เอาดิ หนึ่งสองสามสี่เฮ้ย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 ปิงปิง เฮ้ยปิงปิงปิง โอ้แพ้เพราะปิงไม่คือนะเว้ย ไม่คือจริง โอ้ย แพ้เพราะปิงผมก็เลิกตัวหัวเสีย <laughs> หัวเสียก็เลิกตัวจะไปรอ จังหวะนี้เอาเฮ้ย โอ้โหนายชนะเราเพราะปิงมะเนี่ยเอาผ้าต้องกลับบ้าน เออกลับบ้านก่อนครับ ต้องเหลาสดแล้วล่ะนะต้องต้องตัดสินที่คีย์เว็บนี้นะครับ วัดไปเลย นี่สตันนะดิ อีกเจ็ดวิเราเปรี้ยวได้นะเคคลิปก่อนมีมีโอกาสเล่นก่อนนะ อืม เล่นยิงเยอะนะ เดี๋ยวปิงครับ แบตจะหมดแล้วด้วย <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย สำหรับวันนี้นะครับถ้าถามว่าผมอัพคลิปตอนไหนนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณตีสองตีสามแล้ว แต่ว่าจะลงเช้าๆหน่อยนะครับ ประมาณหกเจ็ดโมง โอเค ไว้เจอกันมันเพนเดสองบ๊ายบายจ้ะ เจอกันครับ